ประเด็นที่คุณหมอได้พูดในช่วงท้ายนะครับที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่าผมขอขีดเส้นใต้ ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครคือพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างสูงสุดในขณะนี้เนี่ย ผมว่าผมอาจจะพูดเกินจริงนะ แต่ว่าถ้าไม่พูดอย่างนี้เนี่ยคนก็ประมาทนะ เพราะอะไรครับเพราะจะมีคนต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพ และแน่นอนภูมิลำเนาเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ต้องกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดอีก และในขณะเดียวกันคนกรุงเทพก็ไปต่างจังหวัด เดินทางไปติดต่อค้าขายไปทำมาธุรกิจ เสมือนหนึ่งว่ากทมไม่ได้มีปัญหาอย่างสมุทรสาคร นะครับ แต่ว่าถ้าไปดูไล่เลียงตัวเลขที่คุณหมออธิบายเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เกินสิบทุกวันครับ จำนวนผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครและจำนวนที่มันเกินสิบทุกวันเนี่ย มันก็จะมีไทม์ไลน์ของแต่ละคน สำคัญที่สุดที่ชุมชนวัดสิงห์เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ติดติดกับเขต อยู่ในติดกับเขตบางขุนเทียนและบางขุนเทียนก็ติดต่อกับสมุทรสาคร ที่ชุมชนนี้ที่เรารู้ว่ามีมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ชุมชนนี้ ก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลศิริราชคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ เขาติดเชื้อซึ่งเขาไม่ได้ติดจากผู้ป่วยที่โรงพยาบาล แต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในชุมชนที่วัดสิงห์ ที่เขตจอมทอง นี่ถ้าดูจากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็จะเห็นว่ามีถึงสามสิบสี่คนนะครับ นาทีนี้ก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงชุมชนวัดสิงห์ เพราะฉะนั้นคนในกทมเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีแดงนะ มาจากไหนมาจากกรุงเทพ รู้สึกว่ากรุงเทพไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงเหมือนกับสี่จังหวัดภาคตะวันออกหรือจากจังหวัดสมุทรสาครแต่ผมกำลังจะบอกว่าผมก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพในเวลานี้ เพราะฉะนั้นไปจากกรุงเทพต้องระมัดระวัง และคนจากกรุงเทพที่จะไปจังหวัดอื่นพึงระมัดระวังป้องกันตัวเองที่จะไม่นำเชื้อ ถ้ามีติดตัวไปไปติดกับคนในต่างจังหวัด เหมือนกับตัวอย่างที่จังหวัดนครพนม ที่มีคนไป เยี่ยมญาติที่นครพนม แล้วก็กลับกรุงเทพ ญาติป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่ากรุงเทพมหานคร นะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงจะติดเชื้อจะต้องเฝ้าระวังอย่างดีเจมะตูมที่เขาติดเชื้อเนี่ยนะครับแน่นอนเขาอยู่ในกรุงเทพแน่ มันจะกลายเป็นการติดเชื้อในวงกว้างหรือไม่อย่างไร